กลับมาสู่กันต่อครับกับรายการอักษรล่า แสน
The Alphabet Thailand ครับ
รอบนี้มันกว่าเดิมครับแข่งขันแบบประมูล
ในรอบนี้จะมีคำปริศนาทั้งหมด 4 คำ คำละ 2 คะแนน โดยจะมีคำใบ้และตัวอักษรตั้งต้นให้ ซึ่งทั้งสองทีมจะต้องสู้กันด้วยการประมูลตัวอักษร โดยทีมที่กดได้ก่อนจะมีสิทธิ์เริ่มและจบการประมูล ทีมใดที่สู้โดยใช้ตัวอักษรต่ำที่สุด จะได้สิทธิ์ในการไขคำปริศนานั้น หากตอบผิด คะแนนจะกลายเป็นของอีกทีมทันที
สรุปคะแนนตอนนี้ครับผู้ชมครับทีมขอไข่นำอยู่4-2 คะแนน
เอาว่ารอบนี้ใจเย็นนะครับโอกาสของกอไก่ยังตามทันอยู่นะครับคำเดียว2คะแนนเลย
มาเข้าเกมกันดีกว่า
เอาละฮะคำแรกนะครับมีมูลค่า2คะแนนคำแรกครับตั้งสีดีทั้ง2ทีมกอไก่และขอไข่ผมขอคำปริศนาครับ
ขออักษรตั้งต้นครับ
คำใบ้คือคำว่า ตื่นสาย
เริ่มประมูลที่7ตัวอักษร ประมูลครับ เอาละครับ
กอไก่กดก่อนครับ
ขอไข่กดก่อนนะฮะประมูลสูงสุดได้ที่7ตัวอักษรกับคำใบ้ว่าตื่นสายคุณจะสู้ที่กี่ตัวอักษรครับ
5ค่ะ
มั่นใจที่5นะครับ
ค่ะ
ขอไข่สู้ที่5ตัวอักษรครับ
โอกาสนี้ครับกลับไปเป็นของกอไก่นะครับคุณจะสู้หรือไม่สู้ถ้าสู้ต้องต่ำกว่า5ตัวอักษรครับ
สู้ค่ะ
สู้ที่กี่ตัวอักษรครับ
ศูนย์เลยค่ะ
ตอบเลย ผมต้องบอกคุณก่อนนะครับถ้าคุณตอบถูกคุณได้2คะแนนคะแนนคุณตอนนี้มีแค่2คะแนนครับจะตีเสมอทันทีแต่ถ้าเกิดตอบผิด2คะแนนนี้จะเป็นของขอไข่นะครับ
ไม่มีทาง
ไม่มีทาง มั่นใจ
มัน
เอาละ คำใบ้คือคำว่าตื่นสาย คำตอบข้อนี้คือ
นอน
นอนกินบ้านกินเมือง
กินบ้านกินเมือง
ใช่ไหมนอนกินบ้านกินเมืองนั่นคนหรือปลวกครับ มันเป็นไงนอนกินบ้านกินเมือง
ก็นอน
พี่ไม่เคยทำเหรอ
พี่ไม่เคย พี่นอนเที่ยงคืนตื่นตีสี่
ตื่นมาทำงานเหรอครับ
ตื่นมาฉี่แล้วกลับไปนอนต่อ ตอบแล้วครับว่านอนกินบ้านกินเมืองถ้าตอบถูกได้2คะแนนเสมอทันทีนะครับเป็นคำตอบที่ ฟังคุณหมอมาแล้ว
ครับผม
คุณหมอสตาร์ทช้านิดนึงแต่มาชัวร์คำต่อไปใครได้ปุ๊บจะมีคะแนนนำทันทีพร้อมนะครับ
ครับ
ข้อต่อไป2คะแนนผมขอคำปริศนาครับ
ขออักษรตั้งต้นครับ
คำใบ้ของพวกคุณในข้อนี้คือ แต่งตัว
เริ่มประมูลที่5ตัวอักษร ประมูลครับ สูงสุดที่5 ตัวอักษร
กอไก่กดก่อนครับ
ครับผม
ประมูลสูงสุดที่5ตัวอักษรครับคุณจะสู้คำนี้ด้วยกี่ตัวอักษรครับ
3ตัวอักษรค่ะ
3ตัวอักษร โอ้ประมูลต่ำมาก
ใช่ฮะ
แน่ใจนะ
ค่ะ
กอไก่ครับพร้อมจะสู้คำนี้ที่3ตัวอักษรครับ
เอาละครับตอนนี้โอกาสกลับมาอยู่ที่ขอไข่นะครับกอไก่สู้มาที่3ตัวอักษรคุณจะสู้หรือไม่สู้ถ้าสู้ต้องน้อยกว่า3ตัวอักษรหรือถ้าไม่ไหวยอมให้เขาเล่นได้ครับ
ไม่สู้ค่ะ
ยอมค่ะ
ยอมค่ะ
ยอมเลยนะฮะ ขอไข่เลือกยอมให้กอไก่เล่นครับ
บอกเลย หมอมาช้าแต่มาชัวร์
ครับผม
พร้อมนะครับ
ค่ะ
ผมขอ3ตัวอักษรครับ ดูดีๆนะคำใบ้คือคำว่าแต่งตัวคำตอบคือ
ตุ๊กตากระดาษค่ะ
อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตอบถูกหรือไม่ถูก
ครับผม
ตุ๊กตากระดาษ มันต้องแต่งตัวเหรอ
อ้าวเด็กๆเล่นบ่อยไงที่แบบเอาตัวตุ๊กตามาแล้วก็แบบตัดชุดเป็นกระดาษมาเปลี่ยน
ใส่เปลี่ยนเสื้อผ้า
อย่างนี้
ไม่เคยเล่นเหรอคะ
แสดงว่า
บ้าเหรอ ถ้าผมเล่นเนี่ย ถ้าผมเล่นป่านนี้ผมเป็นดีไซเนอร์แล้ว
จริงหรือเปล่า
คุณเจมส์
อะไร
ลูกชายคุณเล่นไง
อาร์ต บางทีเรื่องในบ้านก็ไม่ต้องบอกเขาก็ได้ เราก็รู้แค่ในครอบครัวไง
โอเค
ตอบแล้วนะครับว่าตุ๊กตากระดาษเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง ข้อต่อไปดูซิว่ากอไก่จะได้คะแนนอีกหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้คะแนนกอไก่นำอยู่6-4 คะแนนนะครับ
ครับผม
กอไก่พร้อม
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
ขอไข่พร้อม
พร้อมค่ะ
เยี่ยมมาก
คำต่อไปผมขอคำปริศนาครับ
ขออักษรตั้งต้นครับ
คำใบ้คือคำว่า สัตว์
คำใบ้ว่าอะไรนะฮะ
สัตว์
เริ่มประมูลที่5ตัวอักษร ประมูลครับ
ของใครครับ
ขอไข่กดก่อนนะฮะสูงสุดที่5ตัวอักษรคุณจะสู้ที่กี่ตัวอักษรครับ
4ค่ะ
4นะครับไม่ปรึกษากันเลยนะฮะ
ไม่ไหวแล้ว
ขอไข่มั่นใจที่4ตัวอักษรครับ
โอกาสในการเล่นเกมนี้ครับมาเป็นของทีมกอไก่กันบ้างนะครับคุณจะสู้หรือไม่สู้ถ้าสู้ต้องต่ำกว่า4ตัวอักษรครับ
สู้ค่ะ
สู้ค่ะ
สู้ที่กี่ตัวอักษรครับ
ศูนย์
ศูนย์ค่ะ
ศูนย์
ได้
ศูนย์อย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะต้องอย่างนี้
ตรงนี้นะอย่างนี้นึกว่า3ตลอดเลย ศูนย์นะครับ
ศูนย์ค่ะ
มั่นใจนะ
มั่นใจ
ถ้าตอบถูกคุณได้เป็น8คะแนน
ค่ะ
ทิ้งห่างเขาครึ่งต่อครึ่งตอบผิดเขาจะตามมาเสมอทันทีนะครับ
ค่ะ
คำใบ้คือคำว่าสัตว์ คำตอบข้อนี้คือ
ช้างม้าวัวควาย
มันจะเป็นช้างม้าวัวควายได้ไงเพราะว่าตัวอักษรมีแค่มอม้ากับคอควาย
ทั้งสัตว์ทั้งควายนะครับ
ครับ แล้วคำตอบคือยังไงอ่ะคุณยังไงมันเกี่ยวอะไรกับคำใบ้ของเรา
ก็เกี่ยวกับอาชีพเราด้วยไงเป็นสัตวแพทย์
สัตวแพทย์
ใช่ก็ต้องเจอกับอะไรแบบนี้บ่อยต้องคิดได้อยู่แล้ว
ก็ต้องเจอทั้งช้างทั้งม้าทั้งวัวทั้งควาย
คุณมุกเคยรักษามาไหมครับผม ผมหมายถึงตัวเงินตัวทองเราสามารถรักษาเขาได้ไหมครับ
คุณผมเนี่ยไม่ได้รู้สึกอะไร
ฮะ
ทีมงานหลังเททำไม ตอบมานะถ้าเกิดตอบถูกจะได้2คะแนนทันทีนะครับตอบมาว่าช้างม้าวัวควาย เป็นคำตอบที่ ข้อต่อไปครับคือคำใบ้ข้อสุดท้ายในรอบประมูลนะครับ
ครับผม
ดูซิว่ากอไก่จะได้คะแนนจากข้อนี้ไปหรือเปล่าถ้าได้นี่ทิ้งห่างกันนะครับขอไข่ครับคุณไม่ได้สักคะแนนเลยนะฮะในรอบประมูลนะครับ
เขารู้แล้วไม่ต้องมาย้ำน้ำหนักหรอก เขารู้
ขอโทษ สะเทือนใจเหรอ
สะเทือน
โอเค คำใบ้สุดท้ายในรอบประมูลครับผมขอคำปริศนาครับ
ขออักษรตั้งต้นครับ
ขอไข่อาจจะรู้ข้อนี้ก็ได้ ฟังดีๆนะครับคำใบ้คือคำว่าแพ็กเกจ
เริ่มประมูลที่7ตัวอักษร ประมูลครับ กอไก่หรือขอไข่ครับ
ใครกดก่อน
7ตัวอักษรครับ
ขอไข่ครับ
ขอไข่กดก่อนนะฮะประมูลสูงสุดที่7ตัวอักษรนะครับคุณจะสู้ที่กี่ตัวอักษรครับ
6ค่ะ
มั่นใจเสียงแผ่วๆที่6นะครับ6นะฮะ
ค่ะ6ค่ะ
ขอไข่สู้ที่6ตัวอักษรครับ
โอกาสในการเล่นเกมมาเป็นของทีมกอไก่กันบ้างครับคุณจะสู้หรือไม่สู้ถ้าสู้ต้องต่ำกว่า6ตัวอักษรครับ
สู้ค่ะ
สู้ ด้วยกี่ตัวอักษรครับ
5ค่ะ
5กอไก่พร้อมสู้คำนี้ที่5ตัวอักษรครับ
เอาละครับโอกาสสุดท้ายมาอยู่ที่ขอไข่นะครับกอไก่สู้มาที่5ตัวอักษรคุณจะสู้หรือไม่สู้ถ้าสู้ต้องน้อยกว่า5ตัวอักษรหรือไม่ไหวยอมให้กอไก่เล่นได้ครับ
สู้ค่ะ
สู้ค่ะ
สู้นะครับ
ค่ะ
กี่ตัวอักษรครับ
สี่ค่ะ
สี่ค่ะ
4นะครับขอไข่สู้ที่4ตัวอักษรครับ พร้อมนะฮะ
ดีๆนะ
ผมขอ4ตัวอักษรครับ
โอ้โห
คำใบ้คือคำว่าแพ็กเกจ คำตอบคือ
มีเวลานะครับ
หายแล้ว
มีเวลาในการตอบนะครับ
ตอบมาก่อนครับ
ระวังเวลาหมดนะครับ
ปี
ตอบมาก่อนครับตอบครับตอบว่า
ตรวจสุขภาพประจำปี ยังไม่รู้คำตอบจ้ะแป๊บนึง
ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะ
ก่อน
ยังไม่แน่ใจนะฮะว่าถูกหรือเปล่านะครับคำใบ้คือแพ็กเกจนะครับคำตอบที่ตอบมาคือตรวจสุขภาพประจำปี
ตรวจสุขภาพประจำปี
ตอบถูกข้อนี้2คะแนนเป็นของเรานะครับ ตรวจสุขภาพประจำปี เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง โอ้โหขอไข่มาแล้ว โอ้โห
เอาคุณมีข้ออ้างอะไรหรือเปล่าข้อนี้ตอบได้เพราะว่าอะไร
ไง ไม่มีข้ออ้าง ตรวจสุขภาพประจำปีเหมาะกับอาชีพครูอยู่แล้ว หมออย่างพวกคุณจะรู้ได้ยังไงว่าต้องตรวจสุขภาพประจำปี นี่ต้องครู
ครับ
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับทีมขอนะครับ เพราะในรอบนี้เหมือนจะช็อตไปดื้อๆเลย ดีที่ยังกู้หน้าตอบข้อสุดท้ายได้ถูกต้อง จึงทำให้คะแนนยังทิ้งห่างกันไม่มาก และจบในรอบประมูลนี้ ทีมกอทำคะแนนนำทีมขออยู่ที่8-6 แล้วนะครับ ต้องมาลุ้นกันต่อในรอบตัดเชือกว่าทีมใดจะได้เข้าไปล่าเงินแสน ตอนนี้พักกันสักครู่ครับ